อย่าแต่งเหมือนอาคุมอนก็พอ
จานินจาพารานะสองเสก ปืน
โหดแม้ตีนี้
นินพารา
ว่าเขาน่าจะออกนะ ก็ยังไม่ออก
ตีเด็กครับตีเด็ก
ยิงให้ยับ ยิงให้เละ
เฮ้ยชิวหญิงชอบ
เฮ้ยหน้ากากกับสกิลหาย
เฮ้ย
เอาเอาตามนั้นเลยนะบอสเอาแบบเอาแบบรอบไวๆอ่ะคือ
พี่ลี่พี่ลี่ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมตายใน
ได้ครับ
คือบอสคอเลยอ่ะพอคอรี่เฟดอ่ะให้รีรอบอสคอก็ได้มันจะได้แบบได้เฟดจังหวะพอดีๆอะไรเงี้ย
พี่ลี่ถ้าตายในโซน
แบบเนี้ยนะ
ได้เลย
พี่ลี่พี่ถ้าผมตายในโซนฝากจะบอกพี่ลี่ชุบนะ
ได้ครับ
เออเดี๋ยวมึงยิงผมผมก็ชุบได้นะใครตายไม่ต้องกดเกิดครับแบบเนี้ยถ้าอยู่
ใช่
ได้
ในบ้าน
แมวมีแมวมีแมวตกมีแมวด้วยบาย
ครับได้
ใช่มีแมวต้องมีโอ
ได้ทุกหน่อย ซ้อมซ้อมซ้อม ทุกหน่อย
เอาวะ
ตรงไหน
อืม
ใครจะไปทางไหนนะ
พี่ลี่
ไป
ตีซ้าย
ไปไหนพี่ลี่มาอยู่กับผมนี่
ผมเป็นหลัง
ลุย
อืมไปเลยอากุมอน เอาเรื่องได้ไป
ชนชนชนพลากลางดิพลาก่อนเลยดิพลา
อ่านะโปเกมอน
ชนนะชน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 
รีบไปแล้วรีบไปแล้วรีบไปแล้ว
จีเน้นผลพลาเลย
นี่
เอ็กพลาแล้วพลาพลากลาง
มีกันยุบอะไร
เออพลาตาย ไม่ใช่ไม่ตายหรือหน่อย
จับปืนอยู่นะจับปืนอยู่นะจับปืนอยู่นะ ปืนเลขหกปืนเลขหก
ตายครับตายตาย
รีซองเนาะ
นี่ปืนเลขหกไปละ
ไปแล้ว
ผมตามจับปืนอยู่
ตั้งเสาไกลอยู่
โอเคโอเคผมผมมาป่วนวิ่งตามไปอยู่นะ
พี่ลี่เข้าซ้ายใช่ไหมครับ
เข้ามาเลยเราเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ได้ใช่
ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาเสกก็เอา
เก็บได้
บอสขึ้นไปเลยบอสขึ้นไปเลย
เสกดีละ
เก็บได้ละเข้าซ้าย ตอนน้อยอยู่ไหน
ที่เหลือป่วนกลางเลยป่วนกลางเลย
เราได้ แค
บอสอยู่
โอเค
รี่ละ
โซนก่อน
ครับ
จุกกี้ป่วนกลางเลย
รีบัฟ
โอเคครับผม
ไปก็ไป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 ผมเองผมเองไปเลย
มีซอง
พี่ลี่เฟดได้ป่ะครับ
เพจ
ปังไป
ไอไอบอลลูกนั้นไม่ต้องเก็บนะปล่อยปล่อยปล่อยมันแล้วก็ดักดักเสาไปเรื่อย
โอเคครับ ก๊อฟดึงได้ป่าวะกลาง
เลยครับเล็กอยู่ไหน
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วติดโดมติดโดมหลุดแล้ว
มีเฟดไปเปล่า
โอเคสวย
ยังยังครับยังยังยัง
เนี่ยมันตีเด็ก ไอ้ศาสตร์
อย่าให้เก็บบอลนะอย่าให้เก็บบอลนะ
ปาดปาดเก็บบอลส่งขวาเลยก็ได้มั้ง
โหลดอยู่
เก็บบอลไปส่งขวาเลย
โอเค
เฟด
ก็ได้ทั้งนั้น
ได้ได้ได้จัดให้จัดให้ ได้บอลนะกำลังจะเข้าขวาก๊อฟขอขอหน่อยก๊อฟ ดึงหน่อย
โอเคครับ อมสีอมสี ได้ปะ ออกมาถึงแล้วนี่หว่า
ได้ได้
ไปปิดหน้าบ้านเขาเลย
ไม่ ติดจริงไม่ติด
รีบรีบปืนมารีบปืนมาแล้วโอเคปืนตกปืนตก
เก็บจัดอะ
เอาหน้าบ้านเลยรีบรีบจบไป
นี่เรามาทำอะไรตรงนี้ นั่งเลยแล้วกัน
เรา เรามานั่ง
รีบเสกไปแล้วรีบเสกไปแล้ว
เล่นกันตรงนี้ เราไม่ต้องส่งเลยให้ฝั่งนั้นเขาส่ง
ยืดยืดเสกยืดเสกโอเคเสกตายเสกตาย พาราพาราเล็กแปดนะ
ให้ฝั่งนั้นเขาส่ง
มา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 พี่วามาดีละดีละ อุ้ย เสกกูไปแล้ว
นี่เดี๋ยวไปไปไปฝึกฝึกบุกฝึกบุกไปไปก่อนนะไปก่อนนะเราดอไปแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย
จะไปหาอากุมอนแล้ว อากุมอนไป
ม้วนอยู่นี่
ไปอากุมอนเดี๋ยวดิอากุมอนใจเย็นดิไอ้นี่อากุมอนก่อน
ดีนินจาไปแล้วดีนินจาไปแล้ว ดึงทีดึงทีตกตกตก
ไป ไปอากุมอนไปโรมอนดิ เป็ดอากุมอน
มันไม่มีบอลให้ตึกให้ให้เนี่ย
เตะกลางอ่ะบล็อกมันแล้วบล็อกมาแล้วอากุมอน
แบ็คโฮพาราไว้
เออโดนแบ็คโฮไปดิ
เอาพาครับเด็ดเด็ดละครับ
ไอ้นี่อะ
โอเคโอเคครับโอเค
โอ้ยเฮียเอ้ยแม่งตายสองตัวเลยผมทีเดียว
เตะกำลังมาเตะกำลังมาเตะแล้ว
โอ้โห
ฮะ
นี่พาราไปแล้ว
เป็ด นี่เราปิดหน้าบ้านเขาอย่างเนี้ย
อืม
ที่เขาเล่นเลย
นี่ไปแล้วตัวเนี้ยสวยครับ
มีเตะกลาง มันบล็อกมันจะฆ่ามันเอง
โดดพาราโดดพารา
บล็อกมันแล้วก็ตาย
ดิพาราไปแล้วดิพาราไปแล้ว ยี่พารา
เฮ้ยผมโดนอะไรเอ่ย ดึงได้ปะครับ
โดนอะไรครับโดนอะไรฮะ
สวยครับ เฮ้ย
ตายแล้วคุณม่อน นินจานินจา เป็ด ไอ้นี่ มีซอง
เอาอ่ะ <laughs> เอาอ่ะ มีคนดึงมามีคนดึงอ่ะ เอ้ยจบเกมเร็วจบเกมแล้วเพื่อน
มีตัวเข้ามีตัวเข้ามีตัวเข้า แม็กโฮไปแล้ว
น้องกัด <laughs> แบ็คโฮจิตสัมผัสอ่ะ
<laughs>
เฮียกดเกิดทำไมอ่ะอยู่ตรงนี้ <laughs> พระอยู่ตรงหน้าบ้าน
มาพี่ลี่มานี่พี่ลี่มานี่
เอ้ยอย่าไปยอมอากูมอนนี่สี่ตัวเองแซงหน่อยแซงหน่อย
เดี๋ยวแล้ว
<laughs>
ซองให้
ผมมีผมมีวิธีผมมีวิธีนะผมมีวิธีเดี๋ยวผมทำให้
ไม่ไม่นินจา
ยี่สิบเลยว่ะเอาว่ะ
เก่ง เก่งมาก
เอาค่ะกูว่า
โอ้เอาว่าเฉย
นักงูตัวลีลาเก่ง